Ăm trơm ta.
Rồi, rồi, cho duy hả?
Ừ. Giờ mư cái này nè.
Chán.
Ồ, mư vậy nè.
Chán ta.
Rồi, vô ta tập mày nó hả, giường nó lên hả?
Ta ấy thay son.
Ừ.
Ấy thay son là thỏi đấy.
Ôi, vô tầm mẹ quang tầm bò bò tận này nè.
Mượt, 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 mượt. Đồ nó bới lên thì vô sinh nga cái này nó mưa nó bộ. Nó nó này đó, này đó rồi.
Này,มา มา มา
Ừ. ยามยี่มันจะลุกข้างมาเนี่ย มืด มืด มืด
เช็คทั่วเลยเนี่ย เออ ถอดต้นไม้ไหมเนี่ย
มืด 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 Ừ.
Giờ hín ra nó tầm thời gian thế này. Cho này. Qua lưới sư.
Qua lưới mày hả?
Thằng này bắt đi kỳ ấy.
Bữa cho mua nha cái ừ. Mang cái tài hú vô, mù hú vá ai
sao? Hú quá nữa. Bao nhiêu là lâu mà này.
มันก็ติดตามกล้องนั่นนะ คนนู้นช่วยวะ
ทำไมหยิบกล้วยเนี่ยหู้เนี่ย
เฮ้ย
ไป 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 เอาน้องบ้านเลยนะ เอ้ย เห็นไหม ไปเลย
ไม่กำ
อยากถ่าย อยากถ่าย ถ่ายรูป
ฮะ
เออ
งั้นจะส่ง เอาผู้ดีเสีย เฮ้ย
ซึก เออ
ตูน่ะ เอาฮื้อชื่อน่ะ ตูน่ะเนื้อยังชื่อกับมันนอนน่ะชื่อน้องเออ อยากรู้เนื้อยัง ฮะ ก็ว่ามันอะไร ไอ้อีแต่ชี้ตามมาน่ะ ชี้ข้าง
อืม
ชี้ว่าเนาะ อาจจะรู้นะ อันนี้ก็ไอ้ชี้ไอ้อีแต่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ก็ปล่อยควายออกจากคอกไปแล้วนะครับผม ไปขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนเลย ไป ขึ้นไปบน ขึ้นไป อ๋อขึ้นไป ไปขึ้นไป ขึ้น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  ไปขึ้นไป ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วขึ้นไป มา โอ้สกปรกเลยน้ำแบบไปนี่ ดูดิ ไป ว้า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดู วิวบริเวณไร่นะครับวันนี้ ครับ นี่ก็คือวิว ไร่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนี้ออกไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ วิวนะครับผม ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับวิวข้างบนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นก็เป็น มีวัวของชาวบ้านนะครับจะหากิน ตามบริเวณนี้นะครับนี่ก็คือ วิวช่วงเช้าๆนะครับผม ให้ดู ควายก็จะ หากินตามบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวควายกำลังจะขึ้นมาครับที่ผมขึ้นมาก่อนแล้วอยู่ข้างล่างนี้นะครับ วันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับ ไปควายออกมาก็ ให้เพื่อนๆดูวิว ยามเช้า ที่บ้าน นะครับผม นี่ก็เป็นวิถี ชีวิต คนดอยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับหมู่บ้านก็อยู่ข้างล่างนะครับผม ยาวเข้าไปตรงนี้